เคยได้แข่งกันมาแบบ ชนิดที่ว่า สู้กันแบบไม่ถอย ล่องน้ำแดงครับเจ้าแม่บัวลอยตัวเรือช่างออสนครปฐมทำสาวใหม่เมื่อปีพุทธศักราช 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศที่จังหวัดบึงกาฬ ที่ผ่านมา ส่วนเรือเทพบุตรหงส์ทอง ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศหลายสนามเช่นเดียวกัน แต่ว่าโคจรมาเจอกันเสียก่อนในรอบแรก ส่วนเรือ ล่องน้ำน้ำเงินครับเทพบุตรหงส์ทองเป็นตัวเรือช่างหลังสิงห์บุรีอินบุรีความยาวเรือ35เมตรขนหัวยาว6เมตรโดยประมาณซึ่งมีความยาวที่สุดในจังหวัดหนองคายออกมาแล้ว
เร็วทันใจไว้ทันตากรรมการไม่รอช้าให้สัญญาณบีบแต่ไป ปล่อยเรือเที่ยวนี้ออกมาร่องน้ำในนามของสาวงามโพสาในนามของเจ้าแม่บัวเอ๋ยบัวลอยกับไอ้หนุ่มหน้ามนคนหาดคำในนามของเทพพระบุตรหงทองผู้ใหญ่เรืองฤทธิ์ส่งเข้าประกวดเที่ยวนี้ก็บอกว่าเรือดังเรือดีของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลหาดคำอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินตอนนี้ต่างคนต่างบทต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างจี้หนีกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกน้ำแต่กระจุยกระจายกระเด็นกระดอนเข้าหูเข้าตาลืมเป็นลืมตายปรากฏปลากายปลาสวายเทโพชโดปลาช่อนหลีกทางไปเลยจ้า
เอาละเว้ยมาดูสิว่าเรือเจ้าแม่บัวลอยจากพี่น้องชาวเทศบาลตำบลโพนสายจะอยู่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทยเจอกับเรือดีไอ้หนุ่มหาดคำในนามเทพพระบุตรหงส์ทองเลยพระบุตรหงส์ทองเทพบุตรหงส์ทองตามมาแล้วจ้า
อ้าวตามไม่เป็นไรหนีได้รอดปลอดภัยสำหรับเจ้าแม่บัวลอยขณะนี้หัวเรือทั้งสองลำสมันเกิดเสมอกันดูไม่ออกบอกได้ว่าใครจะเป็นนี้เป็นขณะนี้มองในสายตาขณะนี้แรงยังเหลื่อมล้ำอยู่น้อยเทพบุตรหงทองถึงสโลกับสนามนี้เหลื่อมล้ำอยู่น้อยเจ้าแม่บัวลอยว่าไงเริ่มบดเริ่มเสียดเริ่มอัดเริ่มฟัดเริ่มยัดเยียดความมั่นใจให้แก่กันและกันขณะนี้มองไม่ออกครับแต่ที่แน่ๆขณะนี้บัวเอ้ยบัวลอยเริ่มไล่ตะคุบแล้วจ้า
เริ่มไล่ตะคุบแล้วเจ้าแม่บัวลอยแต่ไอ้หนุ่มร่วมงามในพระบุตรหงเอ๋ยหงทองหงเอ๋ยหงทองจากพี่น้องเทศบาลตำบลหาดคำเริ่มจะขยับขับเคลื่อนเขี้ยวขึ้นมาแล้ว
เอาละเว้ยเป็นเรือดีในนามเจ้าแม่บัวลอยรู้ตัวว่าเหนือชั้นเหนือเชิงค่อยๆพายเรือนำมาเล็กน้อยแต่ว่าเรือดีในนามเทพพระบุตรหงส์ทองรู้ตัวว่าเป็นรองค่อยๆพายตะเกียกตะกายตะเกียกตะกายพายตามมาเรือดีบัวลอยหนีมาบานมาเลอะเทอะและจ้า
บานบลเทอก็จ้างนะขณะนี้ว่ายังไงเทพบุตรหงทองเริ่มตะเกียกตะกายตะกุกตะกายจ้วงยาวสาวลึกจำบึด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 รู้ตัวว่าเป็นรองขณะนี้รู้ตัวว่าเป็นรองขณะนี้ไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้ไรเบียดไล่พี่ขึ้นมาจะหนีไปไหนบัวเอ้ยบัวลอยรอผมหน่อยรอผมหน่อยบัวลอยบัวและแล้วเกิดอะไรไม่รู้น้ำมันตัน ไฟตันน้ำมันช็อต <laughs> สำหรับ
ว่าแล้วสาวงามแห่งโพนสาเขาบอกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นจริงไหมในสนามของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลศรีเชียงใหม่ประจำปี 2566 ปีนี้ก็บอกว่าเจ้าแม่บัวลอยจะเกิดมาเป็นเต็งจ้าเต็งจ๋าเต็งจ้าเต็งจ๋าของสนามแห่งนี้ได้หรือไม่แต่ว่าไอ้หนุ่มหน้ามนคนหาดคำก็บอกว่าตัดสายเบรกตัดสายเบรกหรือจะเหยียบเบรกตอนนี้เจ้าแม่บัวลอยลอยลำออกมาแล้วเว้ย
เอาละครับก็ถือว่าเป็นเรือดังของพี่น้องชาวจังหวัดหนองคายก็เป็นเรือเจ้าแม่บัวลอยครับที่ไปสร้างชื่อสร้างเสียงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดหนองคาย ค่อยๆพาย ปล่อยเรือปลดเกียร์ว่างไหลเข้า
เส
เส้นชัย
้นชัย
ขอบคุณนักกีฬา